คุณจีนว่าไงครับ อยากให้ผมไปไหม
อยากไปหรือไม่อยากไปอ่ะ มันก็เป็นเรื่องของเจ้าตัวปะ
เอ๋ยว่าวันนี้เอ๋ยจะสารภาพรักกับนับสิบอะครับ
นี่คุณจีนยังไม่ได้กินอะไรเลยเหรอครับ ว่าไงครับ
หืม
คุณจีนมีอะไรจะถามผมไหม
ถามอะไร
ก็คุณจีนมองผมตลอดอะ มีอะไรจะถามใช่ไหมล่ะ ถ้าคนถามเป็นคุณจีนเนี่ย ผมก็ตอบได้ทุกเรื่องแหละครับ
กูไม่ได้ อยากให้ถามก็จะถาม เป็นไงบ้าง
ก็สบายดีครับ
ไม่ใช่เรื่องนั้นดิ
นั่นเรื่องอะไรเหรอครับ
ก็ มึงไปกินข้าวมานี่ เป็นไงบ้างอะ
อ๋อ ก็ดีครับ อร่อยดี ถ้าคุณจีนอยากลองกินเนี่ย ไว้เราไปกันสองคนนะครับ
กูไม่ได้อยากรู้เรื่องนั้นโว้ย
งั้นเรื่องอะไรอีกล่ะครับ ถ้าคุณจีนไม่ถามผมตรงๆเนี่ย ผมก็ตอบลำบากนะ
น้องเอ๋ยว่าไงบ้างอะคบกันยัง
เรื่องนี้นี่เอง แล้วทำไมถึงคิดว่าผมคบกับเอ๋ยล่ะครับ
ก็วันนี้กูเห็นพวกมึงสองคนที่ลานจอดรถอะ
คุณจีนเห็น
เออบังเอิญเห็นอะ
มันไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับ ที่ผมไปกับเอ๋ยอะเพราะพวกเรามีเรื่องจะคุยด้วยกันเฉยๆน่ะ
เรื่องจะคุยเรื่องอะไร
ก็วันนี้ผมเห็นเอ๋ยไปกับคุณจีนไม่ใช่หรอครับ เห็นคุณจีนทำหน้ายุ่งๆแบบนั้นที่กอง
แล้วนี่มึงทะเลาะอะไรกับน้องเขาปะเนี่ย
เปล่าครับ ผมกับเอ๋ยเป็นแค่เพื่อนกัน ไม่มีอะไรมากกว่านั้น ถ้ารู้ว่าคุณจีนจะหึงผมเนี่ย ผมจะได้ไม่ไปกับเอ๋ยตั้งแต่แรก
หึงใครหึงกูถามว่ากูอยากรู้เฉยๆ
ไม่ใช่ว่าคุณจีนเห็นผมจูบกับเอ๋ยแล้วเก็บไปคิดมากหรอครับ
ก็วันนี้กูเห็นเรื่องของมึงกับน้องเอ๋ยเต็มไทม์ไลน์เลยแล้วพอกูไปเห็นที่จอดรถอะกูคิดว่าพวกมึงชอบกันจริงๆ
เรื่องนั้นคุณจีนก็น่าจะรู้ดีนี่ครับว่าทางซีรีส์เขาขอให้โปรโมท
แต่ก็ดูสมจริงดีนะ
นั่นไงคุณจีนหึงผม
ไอ้สิบ
ถ้าไม่สมจริงเนี่ยใครเขาจะเชื่อล่ะครับส่วนเรื่องจูบเนี่ยมันเป็นแค่งานถ้าจูบด้วยความรู้สึกเนี่ยผมไม่ได้อยากจูบกับใครหรอกครับนอกจากคุณจีน
I wanna kiss, kiss you. I wanna love, love you.
ไม่ต้องหึงผมแล้วนะครับ
กูบอกว่าไม่ได้หึงไง
ครับเชื่อก็ได้
เล่นอะไรเนี่ย
ก็เวลางอนก็ชอบพองแก้มแบบเนี้ย
อย่ามัวแต่คิดคิดคิดแค่ให้ฉัน kiss ก็พออย่ากลัวจะรักรักรักแค่พูดว่ารักก็
มันน่ารักนะครับรู้ไหม
กูไปอาบน้ำแล้ว
ให้เธอลองคิดดู before I kiss you แต่เท่าที่ฉันดู you wanna kiss me too.